ครับสวัสดีครับ พบกับผม จ่าโรจน์เกษตรอินดี้ครับ วันนี้มาทำรุ่นอ้อยครับ กับเจ้าคูโบต้า B สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ S ถามว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม กำจัดหญ้าได้จริงไหม มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าหญ้าเล็กๆครับ เนี่ย ลอยเลยครับ ถ้าหญ้าเล็กครับเนี่ย ใครที่มีรุ่นอ้อยนะครับใคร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 ไม่มีอ้อย ผมบอกไว้เลยครับ ต้องรีบทำตอนยามเล็กๆนะครับถ้ายามันใหญ่แล้วเนี่ยดูเนี่ย เห็นไหม ต้นมันใหญ่แล้วมันมันไม่ขาดนะครับเนี่ย แต่ถ้าหญ้าเล็กๆเนี่ย ดูนี่ กระจุยเลยครับเนี่ย เอาละครับนี่ขากลับ ยาหนาครับยาหนาหน่อยนึง ดูการทำงานไปเรื่อยครับ โอเค ดูครับว่ากำจัดได้ไหมโอ้ก็โอเคอยู่นะครับ เนี่ย ได้อยู่ ครับหญ้าเล็กขาดไหม หญ้าเล็กขาดครับถ้าถ้าถ้ามันไม่ลึกครับ แต่ถ้าหญ้าไหนหญ้าใหญ่ๆอ๋อนี่ขาด หญ้าไหนใหญ่ แต่ต้นแบบเนี้ยไม่ค่อยขาดครับ ขออนุญาตนะครับส่อง ส่องเห็นตีนเมื่อกี้เลย โอ้ยพูดแบบพี่แก ครับ มี ผู้มาให้กำลังใจครับ นะปัดช้าๆไปได้สวยครับตกช้าๆสวย โอเคครับฝากช่องด้วยนะครับจ่าโรจน์เกษตรอินดี้ครับสวัสดีครับ